โปรดทราบคุณลูกค้ากรุณานั่งสวยๆนะคะ อุรุชาจะตัดผมให้ค่ะ ใส่ปลอกคอเรียบร้อยเลย แล้วก็คลุมผ้าให้เรียบร้อย ดึงปลอกคอลงมานะคะ หลังจากนั้นโยนหวีหนึ่งที แล้วก็หวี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  วันนี้จะมาตัดผมแบบว่าซอยแบบปาดๆนะ ซอยยังไง ซอยปาดๆนะคะ ผมสองสีสามสีแบบนี้ ค่อนข้างที่จะดูสียากนิดนึง ไม่มีปัญหาสำหรับอุรุชา เอามือไขว้หลัง เอ้ย ยังสะอึกไม่หาย <laughs> วันนี้เออเลอร์ทั้งวัน <laughs> อ่ะ มา ขอบคุณคุณลูกค้าที่มาส่งท้ายกันที่อนันตาตัดผมชาย <laughs> มาต่อกันนะคะ จัดยาวไปเลย ปืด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 เลยค่ะ <laughs> เออ เหมือนตัดผมให้ทหารเลยนะ เวลาทหารมาตัดผมที่ร้านอนันตาจะตัดทรงนี้เลยค่ะ ทรงนี้หมายถึงว่ายืนเอามือไพล่หลังนะคะ ข้างหนึ่งแล้วก็ถือปัตตาเลี่ยนไถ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 ไปข้างหนึ่งนะ <laughs> เอาเปลี่ยนฟันรองค่ะนะคะ ฟันรองนี่ข้อดีของมันก็คือไม่ต้องใช้หวีนะคะ ฟันรองเนี่ยคือมันใช้แทนหวีไงคะ หลายท่านอาจจะสงสัยอีหยังว่าฟันรอง เออ ฟันรองก็คือแข้วรอง คือเดียวกันเดียวกันนะคะ เอาไถขึ้นไปก็ไถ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  อันนี้บอกว่าขอตั้งเรื่องสั้นๆหน่อยนึงนะครับ ผมอันขี้คร้านตัดครับ ตัดปีละเทื่อว่างั้น <laughs> ก็ได้โว้ย รู้ตนสั่งเนาะนะ ก็สิได้เงินเจ้านี่ปีละเทื่อแล้วว่า โอเค นะ ข้างหูนี่เถยขึ้นไปเลยนะคะ เถินขึ้นไป เถิน <laughs> เถยไม่มีในตำรา แล้วก็กระดึบกระดึบกระดึบไป เออ นะ ตอนนี้เรามาดูกันขอบนะ กันขอบตัวนี้โอเคมากเลยนะ เหี่ยวเฉียวโฉบจัดไปอ่ะ แล้วเราก็ซูดน้ำหมากขึ้นมาหน่อยที <laughs> วันนี้ลูกค้าหลายท่านเข้ามาใช้บริการนะคะ เสียงอาจจะแบบว่าเพลียๆทั้งแฮงทั้งเพลียเลย มันจะว่าสู้รบปรบมือกับลูกค้า ไม่มี มีแต่ลูกค้าน่ารักมากเลย อนันตาตัดผมชายดีใจมากเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาใช้บริการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พรุ่งนี้เรายังเปิดกันอีกหนึ่งวันนะคะ ในวันที่ 31 เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ ชุดนี้นี่จะใส่ปีละครั้งนะ ใส่มากกว่านั้นไม่ได้ค่ะนะ <laughs> เดี๋ยวไม้เรียวในมือแม่สั่นนะเหี้ยเฮ้ย อ่ะ เราเก็บจงเก็บจอนนะ เก็บท้ายทอยเรียบร้อยแล้วนะ มาถึงลำดับต่อไป ลำดับต่อไปนี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆเก็บเก็บเก็บ ควักหวีขึ้นมาแล้วนะ ควักหวีขึ้นมาแล้วเราก็เอาหวีเนี่ยมาช่วยปาดปาดปาดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปาดแล้ว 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 หวีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบละมุนมากเลยนะคะ เวลาที่เราแบบว่าตัดผม ถ้าเกิดไม่ใช้หวีเนี่ย มันไม่ได้เลยนะคะ มันต้องใช้หวีนะ <laughs> แล้วก็จับหวี มันจะจับแบบนี้ นิ้วก้อยมันต้องยกกระดิกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอเคไหมอ่ะ จับให้อยู่ จับให้อยู่ ปาดให้มันเลย แต่อย่าคั้นให้ตายนะ โอเคไหม โอเค ปาดไป ปาด เปิด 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 นะ หวีเป็นอะไรที่แบบว่าโอเค หวีสีฟ้านี่แบบชอบมาก เพราะว่ามันเห็นเส้นผมไงนะคะ เมื่อตอนเช้าเนี่ยหวีสีดำมาตัด ปาดที่โธ่ ฉันไม่เห็นเลยระดับเส้นผมมันอยู่ในระดับไหน <laughs> อุ้ย โคตรฮา แต่ว่ามันดูคลาสสิกไงหวีสีดำไม่ใช่หรอกเขาแถมมากับแบตเตอรี่ นะคะชื่อแบตเตอรี่ค่ะนะ โอเคปาดไปปาดไปนะคะปาดไปก็คุยกับลูกค้าไปนะถามไทยมาจากที่ไหนคะเป็นยังไงบ้างคะอากาศเย็นบอกคะ นะแล้วมากันกี่คนคะวันนี้คะเราก็คุยกันไปนะคะสร้าง ลดความตึงเครียดนะคะในร้านนะคะแต่ก็เปิดเพลงเต้นไม่ได้นะคะเพราะว่าลูกค้าฟ้าวค่ะ ถ้าลูกค้าฟาวเนี่ยอุรุชาจะไม่เต้นนะบอกไว้ก่อนเลยแล้วเรื่องของเรื่องวันนี้อุรุชาแฮงก์ด้วยนะเต้นไม่ออก <laughs> อุตัดอย่างเดียวเลยนะ <laughs> กรรไกรเอางานกรรไกรขึ้นแล้วค่ะซอยซอยไปก่อนซอยซอยไปก่อนซอยไปซอยมาซอยมาซอยไปซอยไปซอยมายังไม่ทันใจเอ้ยหมุนกรรไกรเก็บไปสิโพดเอากรรไกรตัวนึงขึ้นมาลองทีทันใจไหมมันทันใจไหมไม่ทันใจเลยไม่ได้เลยเฮ้ยหมุนลูกค้าก็นั่งรออยู่ ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆเก็บกรรไกรว่าไม่สนแล้วแบตเตอรี่มาเลยนะ นี่คือการซอยทางลัดของอุรุชานะ ชอบสั้นแค่ไหนก็ปาดไปแต่ต้องระวังหน่อยนะไอตัวนี้70 ปีมันคมนะมันร้ายนะเผลอแวบเดียวนี่มันแหว่งเลยนะจะบอกให้นะตั้งองศาหวีแล้วก็เอานิ้วลองปาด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 เฮ้ยกะระยะให้มันเป๊ะๆมองกระจกด้วยเถอะ ถ้าไม่มองกระจกแล้วแหว่งขึ้นมาเอาคืนไม่ได้ มันต้องมองลองมองทีเดียวจบเลย แหว่งก็แหว่งให้มันแหว่งไปนะคะบางอันปาดปาดซ้ายปาดขวาปาดบนปาดล่างปาด ยกขึ้นปาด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 นะการใช้ปัตเตอร์ปาดแบบนี้ก็เป็นวิธีการซอยทางลัดนะคะปาดไปแล้วก็มองกระจกแวบหนึ่งนะคะแล้วก็หันมามองปาดต่อไปแล้วก็คุยกับลูกค้าต่อ โคตรฮาเลย ไม่ใช่ตอนหันไปมองกระจกอะมันเริ่มแหว่งแล้วค่ะ เราก็เลยปาดกบเกลื่อนไปแล้วทีนี้มองถี่หน่อยค่ะมองถี่หน่อย ก็บอกว่าตัดผมเนี่ยต้องมองกระจกนะจ๊ะถ้าไม่มองกระจกก้มหน้าก้มตาตัดเงยขึ้นมาอีกทีหนึ่งแหว่งไปถึง โลกพระจันทร์แล้วนะจะบอกให้นะจะบอกให้นะเดี๋ยวจะว่ารุชาไม่เตือน ลิ้นเริ่มพันเริ่มเรียกชื่อตัวเองผิดแล้วอ่ะเราก็ปาดบนปาดล่างปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลังปาดให้มันโอเคแล้วก็ดูด้วยนะข้างบนมันเท่ากันไหมข้างๆมันโอเคไหมข้างหลังดูที่มันซอฟไหมนะคะปาดไปปาดมาไอ้แบตเตอรี่ตัวนี้นี่นะจะบอกเลยปาดนี่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าความคมมันโอเคนะจริงมันเป็นแบตเตอรี่ในการกันขอบเต้นหน่อยเต้นหน่อยเอ้ยไม่ได้เต้นเลยนะคะ <laughs> มันเป็นแบตเตอรี่กันขอบว่าคลิปจะหมดแล้วโอเคเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่พรุ่งนี้